สวัสดีครับ เจออีกแล้วครับ Alee Vlog ครับ วันนี้ผมพาเพื่อนๆไปเที่ยวญี่ปุ่นกัน ไปแบบเช้าไปเย็นกลับเลยนะครับ เพราะตอนนี้เขายกฮาราจูกุมาที่เมืองไทยแล้ว เราไม่ต้องไปถึงโตเกียวแล้วนะครับ อยู่ตรงบริเวณหนองจอกนี่เอง ที่จริงเขาจะเปิดอย่างเป็นทางการในเดือนมีนานะครับ ปีสองห้าหกห้า แต่ตอนนี้ก็เขามีให้เราไปเที่ยวเล่นๆกันก่อน เขาบอกว่าเหมือนญี่ปุ่นยกมาทั้งประเทศมาอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ได้ยินแต่เขาบอกผมไม่ชอบเลยไอ้คำว่าเขาบอกเนี่ยเอางี้ดีกว่าพวกเราไปให้เห็นกับตาของพวกเราเองดีกว่าครับ ไปครับผมแล้วเราอยู่ด้านหน้าโซนอาหารนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปดูกันว่ามีอะไรบ้างเนี่ยเงี้ยเป็น coffee shop โอ้โห คนรอเต็มเลย อันนี้ก็จะเห็นจะมีดอกซากุระครับเอ่อโซนร้านอาหาร คือที่นี่ยังไม่เปิดบริการให้อย่างเป็นทางการนะครับอย่าลงไปเราอยู่กันด้านหน้าโซนขายของที่ระลึกนะครับ แล้วก็มีการเช่าชุดอยู่ด้านใน ตอนนี้คนเยอะมากเลย เดี๋ยวผมจะเข้าไปดูดีกว่าว่าเขาเช่าชุดกันยังไงราคาอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับผม ฝั่งนี้จะเป็นขนมนะครับ ให้ดูสินค้าใหม่ ไม่อยากอ่านเยอะกลัว Made in Thailand ก็คือ อันนี้เป็นป้ายนะครับป้ายขอพร ราคาอยู่ ก็คือด้านนอกจะมีศาลเจ้าจำลองศาลเจ้าแบบญี่ปุ่นก็คือ ป้ายแต่ละอย่างนะฮะแต่ละอย่างความหมายมันก็จะแตกต่างกันไปแล้วแต่ใครจะขอพรนะครับ อยากได้แบบไหน ด้านในก็เป็นที่เช่าชุด ก็เหมือนที่บอกไว้นะครับ พอดีด้านในมีผู้หญิงแต่งตัวอยู่เยอะเลยนะครับผมก็เลยไม่กล้าถือกล้องเข้าไปต้องขอโทษทีด้วยครับผม คนเยอะมาก ครับผม มาเจอไอ้นี่นะฮะอันนี้ก็คือสตอรี่อันนี้คือพัดครับพัด อ่า ถามว่าสมัยก่อนไทยเรามีความสัมพันธ์อะไรกับญี่ปุ่นมากสุด เนี่ยครับ คนญี่ปุ่นค้าขายกับไทย อ่าอยุธยาของเราใช้ หนังสัตว์เนื้อสัตว์เป็นการค้าไปที่ญี่ปุ่นส่วนญี่ปุ่น สิ่งนี้ครับ พัดครับ ดูแบบฟังดูแปลกๆใช่ไหมฮะเพื่อ การค้าขายพัดมาในบ้านเรา พัดญี่ปุ่นครับ หลังจากที่เราเห็นป้ายเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวเราก็ไปขอพรกันตรงศาลเจ้าญี่ปุ่นศาลเจ้า ศาลเจ้าอยู่ตรงนั้น ตอนนี้เราอยู่ภายหน้าศาลเจ้านะครับศาลเจ้าญี่ปุ่น ก็จำลองมาใกล้เคียงครับ เพราะเราจะเห็นร่องตรงนี้นี่คือร่องหยอดเหรียญ ที่ตบมือสามแปะแล้วขอพรนะครับ ฝั่งตรงไปฮะด้านหน้าของเราเราจะเห็นว่าตรงนั้นจะเป็นสถานที่จำลอง สถานีรถไฟของฮาราจูกุ เพราะจริงๆแล้วสถานีรถไฟได้ ญี่ปุ่นที่ญี่ปุ่นจริงนะฮะได้ทำลายลงไปแล้วได้ทุบทิ้งไปแล้ว แต่ถ้าคนญี่ปุ่นจะอยากจะเห็นจริงๆก็คงมาดูที่ประเทศไทยนะฮะด้านหน้าจะจะมีสุนัขไอ้เจ้าตัวซื่อสัตย์ที่สุดในโลกฮาจิ เราไปดูฝั่งด้านหน้าดีกว่า ด้านหน้าจะเป็นร้านขายของที่ระลึก ครับตรงนี้ก็คือ ด้านหน้าของสถานีรถไฟฮาราจูกุ ที่ญี่ปุ่นไม่มีแล้วฮะแต่มาอยู่ที่เมืองไทย เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้าดีกว่าฮาราจูกุอยู่ตรงไหนล่ะครับ ฮาราจูกุก็อยู่โตเกียวอยู่ในแขวงหนึ่งของชิบูย่าฮาราจูกุก็คือย่านที่ จะมีการแต่งตัวแรงๆวัยรุ่นญี่ปุ่นคนต่างชาติเดินก็มีสตรีทฟู้ดมีร้านอาหาร นะฮะด้านหน้า สถานีรถไฟตอนนี้เจ้าสุนัขฮาจิ ครับผมด้านด้านตรงนี้จะเป็นรถลากนะครับเดี๋ยวผมไปนั่งรถลากก่อน ครับผมพอได้นั่งตรงนี้แล้วก็รู้สึกว่า ย้อนไปสู่ยุคเมจิ ฝั่ง ก็ตรงนี้จะเป็นโซนร้านอาหารอีกที่หนึ่งนะครับ ตอนนี้ยังยัง สร้างไม่เสร็จแต่เริ่มเปิดให้บริการแล้วนะครับ ด้านหน้านะครับ จะเป็น ป่าฆ่าตัวตาย แล้วก็คือ street art จำลองนะครับ ตรงไปฝั่งนู้นจะมีเขาภูเขาไฟฟูจิ ด้านหลังก็ยังเป็นร้านอาหารอยู่นะครับแต่ ตรงก็คือการเปิดบริการก็ยังเปิดไม่เต็มที่รอให้คนมาเช่าอยู่ จริงๆแล้วปีหน้านะครับถึงจะเปิดบริการอย่างเป็นทางการ กลางปีซะด้วยซ้ำ อันนี้เป็นชูครีมครับ ด้านในก็มีบริการเรือถีบนะครับอัตรา อันนี้ราคานะครับ
มีบริการยี่สิบนะคะ
ตามราคาครับ
ได้ค่ะอาหารปลาไปเลยหนึ่งถุงค่ะ จะได้ไปให้อาหารปลา อันนี้ก็ไม่ต้องเก็บ
อาหารปลานะครับพี่ครับห้าสิบบาทหนึ่งร้อยบาทนี่เป็นชั่วโมงรู้คิดยังไงครับพี่
สิบห้านาทีค่ะ
สิบห้านาทีห้าสิบบาทลำใหญ่
ค่ะลำใหญ่สี่ท่านค่ะ
ครับอ๋อ
ถ้าลำเล็กก็คือสองท่านค่ะ
ครับ
สิบห้านาทีห้าสิบบาทลำเล็ก ค่ะ
มีอาหารปลาด้วยนะ
ค่ะ อาหารปลาสิบบาทค่ะ
ปลาตัวใหญ่เหรอครับพี่ด้านใน
มีปลาคาร์ฟปลาทับทิม
อ๋อครับเป็นปลาญี่ปุ่นนะครับ ขอบคุณคุณพี่มากครับขอบคุณครับ
ค่ะ
อันนี้ก็มีเอ่อสตรีทฟู้ดเล็กๆครับ ฝั่งนี้เป็นลูกชิ้นนะครับ ขายยังไงครับพี่ ไม้ไม้ละยี่สิบห้านะครับปลา ปลาแท้ครับ อ่ะเดี๋ยวพี่ก็เปิดหม้อให้ดู ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณครับ ผม เรื่องราวของ ชิบูย่าเอ้ยไม่ใช่ชิบูย่าสิฮาราจูกุไทยแลนด์ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว story เล็กๆน้อยๆผมก็พยายามเล่าไปในคลิปแล้วกัน ต่อไปเราจะเจอกันที่ไหน รอติดตามแล้วกันครับ ขอบคุณครับ